สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ลีลาธรรมมายกรรมนะครับซีรีส์ลีลาธรรมมายกรรมนะครับ จะพูดถึงเรื่องสรรพสัตว์ทั้งหลาย <laughs> ล้วนหลอกตัวเองถึงการดำรงอยู่แห่งตนนะครับ โอเค นะ ยังไง จริงๆแล้ว เอาง่ายๆคือ กฎไตรลักษณ์คือ ทุกอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตาถูกไหม อนัตตาคือไม่มีตัวตนใช่ไหม สังโยชน์10ข้อแรกคือสักกายทิฏฐิ หลงเห็นว่าเป็น ตัวเองหลงเห็นว่าเป็นสิ่งอื่นทั้งหลายนะครับ แปลได้ความว่าการดำรงอยู่ของ สรรพสัตว์ทั้งหลายแม้ว่ากระทั่งผู้คนทั้งหลายก็ตาม ไม่มีจริงเป็นแค่ความหลง ตอกย้ำ นะหลง ยืนยันว่ามันเป็นจริงนะครับ มันก็เลยกลายเป็น วนเวียนไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่เขาเรียกว่าเริ่มติดกระดุมผิดเม็ดนะครับ นะ จนสายปฏิบัติทั้งหลายก็บอกว่าเรามีกิเลสเรามี กิเลสตัณหาอุปาทานเราต้องกำจัดสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ยนะครับ อย่าลืมนะว่ามันไม่มีตัวตนนั่นทีแรกนะครับหรือในท่ามกลางก็ตามนะครับเป็นแค่ความหลง ตอกย้ำหลงหลอกตัวเองไปเรื่อยๆไปวันๆนะครับ นั่นคือ จริงๆแล้วคือแค่ไม่ตอกย้ำอะไรใหม่ลงไปไม่ตอกย้ำในความมีความเป็นความเห็นความหมายอะไรก็ตามลงไป มันก็จะคลายออกจากความหลงเองแต่ทีนี้คือสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะเอาเร็วว่าง่ายๆนะครับ ก็เลยต้อง จะเอาเร็วอ่ะ จะเอาแบบอะไรที่มันชัดๆอะไรเงี้ยนะ ก็เลยไปปฏิบัติเอาทำเอานะครับในสิ่งที่ มันเอาก็ไม่ได้ <laughs> นะปฏิบัติเพื่อให้ถึง นิพพาน เอานิพพานไปตั้งเป้าไว้ก็หลอกตัวเองอีก ตั้งเป้าไว้เพราะให้ตัณหามันพุ่ง เพราะว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายมันคุ้นเคยการใช้ตัณหามากกว่า การที่ยุติตัณหา ใช่ไหม มันก็เลยต้องหลอกตัวเองอีกหลอกตัวเองเพื่อที่จะไปหลุดพ้นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วคือคุณไม่ตอกย้ำอะไรใหม่ลงไปมันก็พ้นของมันเองนะครับ นะแล้วก็กลายเป็นว่าสายปฏิบัติทั้งหลายก็ พูดถึงสภาวะเล่าถึงสภาวะอ้างอิงถึงสภาวะต่างๆนานาเหล่านี้ จนกลายเป็นว่า คนปฏิบัติหรือว่าคนฟังธรรมทั้งหลายเนี่ยรู้สึกมันยากมากเลย คือตอนที่ผมเริ่มปฏิบัติธรรมใหม่ๆช่วงปี49นะครับ ครั้งแรกเลยนะ โอ้โหพอไปปฏิบัติครั้งแรกโอ้โหมันเยอะเงี้ย ตำราเต็มหมดเลยหนังสือเต็มตู้นะครับเต็มตู้เลย นะแต่พอปี53ต้นปี53เจอหลวงพ่อโพธิ์ศรีครับ เคลียร์ออกหมดเลยครับหนังสือธรรมะอะไรที่มันเยินเยอะเคลียร์หมดเลยเพราะว่า มันกลายเป็นว่ามันพาเราไปวนอยู่ในธรรมที่มันก็หลอกตัวเองอ่ะพูดง่ายๆนะ คือสายปฏิบัติทั้งหลายที่ถ่ายทอดธรรมออกมามันก็เป็นลักษณะของการเป็นเกี่ยวเป็นเรื่องสภาวะทั้งหมดนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่ามันก็พาคนอ่านคนฟังอะไรทั้งหลายไปติดอยู่ในมายาแห่งสภาวะ สภาวะอะไรก็ไม่จริงไม่มีจริงอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่อะไรอยู่แล้วทั้งหมดเลยนะครับ นั่นคือเนี่ยเราแค่ยุติการหลอกลวงตัวเอง ได้เมื่อไหร่ก็หลุดพ้นทันทีนะครับเพียงแต่ว่า ถ้ายังมีธาตุขันธ์อยู่มีอายุรกรรมอยู่มีกายมีจิตอยู่มันก็ต้องใช้ไป นะครับแต่ว่ามันสามารถจะหลุดพ้นในท่ามกลางที่มันมีอยู่เนี่ยได้นะครับ นะหรือว่าที่สายปฏิบัติเขาเรียกว่าอายตนะนิพพานใช่ไหม นิพพานในท่ามกลางอายตนะนั้นเลยแบบไม่ต้องไปคอยเบื้องหน้าเบื้องหน้าอะไร นะคอยทำให้เหตุให้ถึงพร้อม อะไรก็ตามที่ทำเหตุให้ถึงพร้อมมีภูมิมีชั้นรองรับหมดนะครับเพราะนิพพานเนี่ย ชื่อว่าอสังขตธรรมคือธรรมที่ไม่สามารถปรุงแต่งได้อีก ก็คือสิ่งที่ไม่ปรุงแต่งได้อีกเนี่ยมัน ไม่ได้ขึ้นกับเหตุและปัจจัยใดๆเข้าใจปะ อันนี้คือ พูดเห็นภาพรวมที่เชื่อมโยงทั้งหมด นะครับว่านี่แหละมันหลอกตัวเองอยู่ทุก เรียกว่าทุกๆทางเลย <laughs> นะนั่นคือจะทำไงให้มันหลุดพ้นมันไม่ต้องไปทำอะไรให้หลุดพ้นหรอกแค่ไม่ตอกย้ำอะไรใหม่ แต่นี้นี่คือมันไม่ตอกย้ำก็ยากมากเพราะว่า เราใช้ธาตุขันธ์ทุกทีไรมันก็ตอกย้ำในการมีความเป็นความเห็นมันมีความเป็นความเห็นความหมายตลอดเวลานะครับ นั่นคือต้องใช้การโปรดสัตว์ไปโปรดสัตว์โดยอานุภาพนี่แหละนะ ใช้ในการแผ่จิตกระจายจิตแบบกว้างๆไร้ขอบเขตไปนะแผ่อานุภาพนิโรธนิพพานไปนะครับ ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะฮะ ค้นคำว่าสัจธรรมไลฟ์นะครับสัจธรรมแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ LIVE Live นะครับนะ แล้วก็ดู แล้วก็ฝึกตามเดี๋ยวรู้เองนะครับ จะรู้เองว่ามันไม่มีอะไรหลุดจากอะไรคืออรหันต์ทั้งหลายเนี่ย นะ ที่อรหันต์ทั้งหลายที่อุปทานว่าทัตตาเนี่ยคืออะไร ก็คือ อุทานว่า อ๋อมันเป็นเช่นนั้นเองคือมันไม่มีอะไรต้องไม่หลุดอะไรมันไม่มีตัวเราตั้งแต่ทีแรก ในท่ามกลางที่วนเวียนปฏิบัติอยู่เนี่ยมันไม่มีนะครับ ท่านก็เลยยุติการทำทั้งหมดนะครับจบกิจ ไม่ใช่ทำกิจให้จบนะจบกิจคือเลิกทำ นะแล้วท่านก็ไม่อะไรกับอะไรอีกเลยนั่นแหละ มันต้องใช้ความเห็นความหมายนะแต่ว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ เวลาอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยก็คุยกับเราได้อรหันต์นะ คุยได้อะไรได้เดินได้กินข้าวได้ <laughs> เข้าใจไหมแต่ว่าไม่หลงเป็นตัวเองซ้อนลงไปอีกแค่นั้นแหละนะอรหันต์มีแค่นี้นะครับไม่ใช่ แบบวิเศษอะไรแบบที่แบบไป พูดกันไปเสริมเติมแต่งกันมั่วซั่วหมดเนี่ยนะมันทำให้กลายเป็นเรื่องยากทั้งหมดเลยนะ ก็นี่แหละครับนะสรรพสัตว์มีแต่หลอกตัวเองไปวันๆตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปอยู่ย้ายไปอยู่ภูมิไหนก็ตามก็หลอกตัวเองตลอดเวลาอย่างเงี้ยเนาะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะจบแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ